ทีนี้ อันนี้โมเดลเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเป็นไก่แล้ว นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงสี นะครับซึ่งการลงสีเนี่ยนะครับเราก็จะลงไปทีละส่วน นะครับจริงๆการลงสีในมายาเนี่ยนะครับเพื่อให้มันเนียนมากขึ้นเราจะต้องไปสร้างสิ่งที่เรียกว่า UV mapping นะครับจากโปรแกรมอื่นอย่างเช่น Photoshop อะไรพวกนี้นะครับ UV mapping ก็คือลักษณะของเหมือนกับ เป็นกระดาษห่อของขวัญ นะครับเอาไปทำ UV ข้างนอกแล้วก็มาห่อโมเดลตามที่เราต้องการเพื่อให้มันสวยงามแล้วก็สมจริงมากขึ้นนะครับดังนั้นการทำโมเดล3มิติเนี่ยนอกจากการตั้งหรือการปั้นโมเดลแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ UV นี่แหละนะครับมันจะสวยไม่สวยก็ดูกันตรงนี้นะครับแต่วันนี้เราจะทำลงสีแบบง่ายๆก่อนนะครับโดยการใช้ Hypershade เหมือนเดิม นะครับ ถ้าจากต้นฉบับนะครับ จะงอยปากแล้วก็ขาจะเป็นสีเหลืองนะครับหงอนจะเป็นสีแดงนะครับตัวจะเป็นสีไข่ๆหน่อย นะครับ ดังนั้นก็เปิด Hypershade ขึ้นมา เข้าไปที่ Windows นะครับ Rendering Editor แล้วก็ Hypershade นะครับ พอเปิดหน้าต่าง Hypershade ขึ้นมานะครับอันแรกที่ใช้นะครับเอาพื้นผิวเป็นแบบ พองละกันเนาะ จะได้เงาวาวๆหน่อย ใช้แบบพองนะครับพองตัวเดียว จากนั้น นะครับก็เปิดหน้าต่าง Attribute ขึ้นมานะครับโดยกดปุ่ม Ctrl A บนคีย์บอร์ด ก็จะได้ Attribute ของพองหนึ่งนะครับ เปลี่ยนชื่อพองหน่อยเป็น Body เวลา Assign จะได้ง่ายๆ Body พองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี สีออกเหลืองๆนวลๆ ประมาณนี้ อันนี้คือสีของตัวไก่ นะครับต่อไป เอาพองมาอีกนะครับ พองตัวนี้เราจะทำเป็นสีของ จะงอยปาก นะครับ จะงอยปากก็เป็นสีเหลือง อีกอันนึงนะครับก็คือสีแดง สีแดงก็จะเป็นหงอนนะครับ ก็จะมี3สีนะครับ body head mouth body head mouth นะครับ พอได้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็มากำหนดสีให้กับโมเดลของเราBody ก่อนนะครับก็เลือก body เลือกตัวมัน นะครับ
ความขออนุญาตครับ มีพัดลมเหลือไหมครับ
มีตัวเดียว
อยู่ในนี้นะมึง ยืมหนะครับ ได้ใช้ไหมครับพี่กิต ยืมพอมือแล้วกัน
ยืมไม่ได้ต้องเช่า
ต้องใช้พุงเหนือพัดลมอ่ะ
อันนี้เราจะกำหนดนะครับกำหนดสี material นะครับให้กับตัวไก่ก็เลือกตัวไก่ นะครับแล้วคลิกขวาแล้วก็เลือก assign material body พองของเราเจอแล้วเห็นไหม ปึ๊บ ต่อไป ปากนะครับก็คลิกขวาเลือกปากก่อนนะครับแล้วก็คลิกขวา assign material นะครับ ปาก ต่อไป ขาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ หงอน ใส่ material นะครับหงอนเป็น head เรียบร้อย ต่อไปเหลือตานะครับถ้าดูจากงานต้นแบบของเราเห็นว่าตาเนี่ยมันจะมีแววตาด้วย นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ เราดัดตาเนี่ยนะครับตาที่เราปั้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของวงกลมนะครับแต่ถ้าเราทำแค่นี้นะครับตามันจะออกมาเป็นแววตาได้ยากนะครับดังนั้นเพื่อให้แววตามันง่ายนะครับเดี๋ยวเราแก้ตาก่อนนิดนึงนะครับลบ นะครับ ถ้าเราใช้แนวนี้แทนนะครับ ใช้สเฟียร์แต่ใช้แนวด้านบนหรือแนวด้านล่างแทนเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถใส่แววตาได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นก็ดัดตาใหม่ก่อน สาเหตุที่ให้ใช้แนวนี้นะครับเพราะนักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีทรงกลมนะครับเป็นเส้นวงอยู่แล้วจะทำให้เราทำตาทำแววตาได้ง่ายขึ้นนะครับโดยไม่ต้องไปทำ UV แล้วเอามาแมปเองนะครับ นะครับจะใส่สีให้ตาก็เปิด Hypershade ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีสีขาวกับสีดำนะครับที่เป็นสีลูกตานะครับก็ใช้พองละกันให้มันวาวขึ้นมาหน่อยใช้พอง E ก็ได้นะครับ แล้วก็เปิด Attribute ขึ้นมาเหมือนกัน อันแรกเป็นสีขาว แล้วก็ใส่อีกอันนึงนะครับเป็นสีดำ พอง E เหมือนกัน พอสร้างนะครับสร้าง material 2อันนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็มาใส่สีให้ลูกตานะครับใช้ลักษณะเดิม สีขาวก่อน นะครับเสร็จแล้ว เราจะใส่สีนะครับให้กับตานะครับตาของไก่ นะครับก็เลือกเป็นเฟส นะครับ นี่คือบริเวณที่จะใส่สีให้เป็นสีดำนะครับแล้วก็เลือก ก็จะได้ลักษณะนี้ นะครับก็ใส่ เอาที่เราสบายใจ
เอาตาดำใหญ่กว่านี้ได้ไหม
เอาที่สบายใจเลยครับ ถ้ายังไม่สวยเท่าไหร่ก็ปรับนะครับ สมมติพอใจแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับ duplicate ตาไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง Ctrl D นะครับแล้วก็ move ตาไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็หมุน ก็ประมาณนี้ นะครับที่สำคัญคือการเก็บรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของโมเดลนะครับสัดส่วนต่างๆไม่ว่าหางแขนขาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดพวกขอบที่เราตัด นะครับถ้าแบบพอใจแล้วนะครับอย่าลืม combine นะครับ เพื่อให้มันเป็นวัตถุชิ้นเดียวกัน นะครับทีนี้ก็ใส่แสง นะครับใส่แสงก็ตามที่เราทำมาแล้วครับใส่ระนาบเข้าไปก่อน แล้วก็ ใส่ฉากหลังให้ด้วยนะครับ จะได้มองเห็นแสงได้ง่ายขึ้น นะครับแล้วก็ใส่แสงที่เราเคยใช้ก็ตัวเดิม นะครับเป็น แสงแบบมีทิศทาง directional นะครับ ปรับให้สวยงาม แล้วก็เปิด นะครับเปิดเงาขึ้น ถ้าลอง ดูตัวอย่างก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่คือการขึ้นนะครับการปั้นโมเดล นะครับในลักษณะที่ใช้โพลีกอนนะครับแบบง่ายๆนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเหมาะนะครับมันเหมาะกับ โมเดล3มิติที่รายละเอียดไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ไม่ต้องมีแบบอะไรมากมายนะครับก็ทำตามจินตนาการของเราไป นะครับก็ลองดู